สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu ครับเกมคุกกี้รัน OvenBreak ครับวันนี้เราก็อยู่กับคุกกี้นักแปรธาตุเวอร์ชันปรับใหม่กันนะครับผมนะในเมื่อแวมไพร์กับนักแปรธาตุมันมาเป็นคู่กันอยู่แล้วนะครับฉะนั้นถ้าไม่ปรับเจ้าตัวนี้นี่ก็จะแปลกๆก็มาตามที่เราคาดเดาไว้เลยนะครับโดยที่เจ้าตัวนี้มีปรับอะไรบ้างอย่างแรกนะครับเจ้าตัวคุกกี้ก่อนเลยก็จะมีการลดพลังชีวิตพื้นฐานให้น้อยลงก็คือวิ่งได้สั้นลงกว่าเดิมจากที่เราเคย test ในคลิปก่อนหน้านั้นแล้วก็มีการเพิ่มคะแนนเยลลี่องุ่นเพิ่มคะแนนเยลลี่องุ่นใส่ลุงก็คือเยลลี่ตัวที่มันปาออกมานี่เองนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีการ ลดจำนวนเหรียญสูงสุดที่ใช้ฟื้นฟูพลังชีวิตก็คือลดปกติอาจจะใช้เหรียญ 1,200 ในการชุบชีวิตเลือด 120 หน่วย อาจจะลดเหลือเป็น 1,100 หน่วยอะไรประมาณนั้นนะครับพอดีผมจำตัวเลขไม่ได้ว่าก่อนอัปเดตหลังอัปเดตเนี่ยมันต่างกันอะไรยังไงแล้วก็โบนัส combo โบนัสก็เป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่องุ่นที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะวันนี้เราอยู่ใน M Land 2นะครับผมนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่า M Land อื่นอ่ะแต้มมันอะไรยังไงเนี่ยแต่คิดว่า M2 อย่างเงี้ยเราน่าจะถนัดเจ้าตัวนี้มากกว่าเพราะว่าเราเคยเล่นเจ้าตัวนี้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับตัวนี้ผมก็อย่างที่ผมเคยเดาคล้ายๆกับเคสแวมไพร์ก็คือมันเป็นระดับ rare ครับฉะนั้นมันไม่ติด meta เลยหรอกคือแต้มมันดีขึ้นก็จริงแต่ไม่ได้แบบขนาดโอ้โหแซงเชสช็อกโก้แซง Shining Glitter อะไรพวกนั้นนะครับมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้นะครับใครที่มีติดเลเวล5อะไรก็เอาลองหยิบมาเล่นดูขำๆได้แต่แต้มเนี่ยผมไม่ spoil แล้วกันว่าแต้มดีไม่ดีนะครับเดี๋ยวให้คลิปนี้มันตอบแล้วกันว่าดีไม่ดีอะไรขนาดนั้นนี่ผมว่าจังหวะผมก็ค่อนข้างจับทางได้ระดับหนึ่งแล้วผมเล่นนั่งหาจังหวะประมาณ20นาทีกว่าจะรู้ว่าเอ้ยต้องโดดอะไรประมาณไหนคร่าวๆนะครับไม่ได้เป๊ะหมดหรอกแต่เอาที่เราคิดว่ามันพอโอเคอะพอโอเคอะ <laughs> เนี่ยสังเกตไหมครับผมก็จะปล่อยเร็วมากเจ้านี้ต้องใช้ trick เรื่องของการกดกระโดด2นิ้วนะครับกดกระโดด2นิ้วคืออะไรคือการกดกระโดดด้วย2นิ้วพร้อมกันคือปกติเราเล่นเกมนี้เราอาจจะกดกระโดดทีละนิ้วสมมตินิ้วโป้งนิ้วชี้อะไรพวกนี้ใช่ไหมกระโดด2นิ้วคือการใช้นิ้วเดียวกันอ่ะกดพร้อมกันเลยนะครับผมนะ ซึ่งมันทำให้เจ้านี้มันสามารถปาได้เร็วนะครับผมบางช็อตมันก็จำเป็นบางช็อตก็ไม่จำเป็นนะครับผมนะแต่ผมว่าในหลายๆช็อตมันก็จะค่อนข้างจำเป็นสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมนี่ไม่มี skin เจ้าตัวนี้นะครับดีแล้วนะครับผมเอาอยากได้แค่แวมไพร์แหละนะครับนี่สังเกตนะครับว่าช็อตตายมันสั้นลงกว่าเดิมพอสมควรนะผมจำได้ก่อนหน้านี้มันน่าจะถึง bonus time ได้เลยนะครับหมายถึงว่าก่อนชุบชีวิตด้วยตาชั่งอ่ะ อันนี้พอปรับแล้วเนี่ยโอ้โหพอสมควรเลยนะครับน่าจะ20หน่วยได้อยู่นะ5หน่วย20หน่วยนี่แหละอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้สังเกตว่าก่อนหน้านี้เป็นอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่ตัว meta อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เป็นตัวที่เล่นยากนะครับผมเนี่ยตอนแรกแอบหวังนะไม่ต้องปรับอะไรมากขอแค่ตอนที่มันกดกระโดด2ทีตอนที่มันปาน้ำองุ่นอ่ะถ้ามันมีแม่เหล็กนิดนึงก็ยังดีเว้ยนะครับมันทำให้ตัวนี้เล่นง่ายมากเพราะเจ้านี้จะมีปัญหานิดนึงจากที่ผม test เรื่องแต้มไปก็คือบางช็อตนะครับสมมติเป็นช็อตที่มีหัวใจตรงนี้ บางทีเราโดดแล้วเอ้ยมันเก็บหัวใจไม่โดนเว้ยถ้ามันมีเจ้าตัวขวดเลือดมาให้นิดนึงเอ้ยไม่ใช่ขวดเลือดเขาเรียกว่าอะไรแม่เหล็กมาเนี่ยมันก็จะ safe กว่าเดิมมากๆนะครับไม่รู้ว่าทีมงาน <laughs> ไม่ใช่ว่าทีมงานฟังคลิปนี้ปุ๊บเอ้ยปรับเอาแม่เหล็กมานิดนึงอะไรพวกนี้ถ้ามีก็จะดีมากไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมนี่ บางช่วงครับเราไม่ต้องรีบกระโดดก็ได้เราโดดให้มันช้าๆเพื่อให้หลอดมันเต็มแล้วโดดปาพอดีอย่างช็อตเมื่อกี้ก็สามารถดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆได้นะครับซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยใน M1 2 3 4อะไรพวกนี้เจ้าตัวนี้ก็จะมีจังหวะการเล่นที่ไม่เหมือนกันฉะนั้นเราต้องลองเองนะครับผมแล้วก็ไอปลาองุ่นเนี่ยเป็นสีม่วงก็จะดีกว่าผมลองแล้วสีม่วงเนี่ยมันก็ยังแต้มเยอะกว่าเหมือนเดิมนะครับผมนะแต่ถ้าบางช็อตมันไม่ได้จริงๆก็ปล่อยสีเขียวก็ได้นะครับผมนะบางช็อตแบบว่ามันไม่มีจุดโดดจริงๆก็ปล่อยไปเหอะแล้วก็รอค่อย เล็งรอบหน้าก็ได้นะครับอันนี้เราใกล้ตายแล้วแต้มจบนี้น่าจะ แถวนี้350นะครับ ถึง360ไหมเนี่ยเกือบๆนะ แหมตอนแรกผมอุตส่าห์แบบเดานะว่าก่อนแล้วเดี๋ยวผมอยากให้มันแบบว่าผัดเดียวจบ400อันนั้นก็จะแต้มจะเยอะเวอร์มากนะครับเสียดายไม่ถึงนะครับขาดไปโอ้50ล้านนะครับผมนะโอ้ถ้ามันจบ400อ่ะผมบอกเลยว่าแซงน้องไทม์สบายๆมาผัด2เราเจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับผมเชสช็อกโก้นะครับ การอัปเดตรอบนี้ก็จะมีอีก2ตัวก็เป็นหมาล่ากับโยคะด้วยเดี๋ยวเราจะมีคลิปแยกอีกทีหนึ่งน่าคิดว่าน่าจะลงเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยผมรีวิวไว้ก่อนเลยผมไม่บอกหรอกว่าแต้มจบได้เท่าไหร่แต่ผมกล้าพูดก่อนเลยแล้วกันว่ากากนะครับ จากที่ผมลองเองคิดว่ายังไงก็สู้น้องทามไม่ได้นะครับน้องทามก็คือคุกกี้ผู้รักษามิติเวลาฉะนั้นใครที่ปั้นตัวนั้นอยู่แล้วหรือมีตัวนั้นอยู่แล้วเต็มก็ปล่อยตัวนี้ผ่านเลยไปรอตัวใหม่ที่จะเข้าน่าจะอาทิตย์หน้านะครับชื่ออะไรนะเกใช่ไหม มันจะเข้าช่วงอาทิตย์หน้านะครับผมก็ไปรอตัวนั้นไปรอลุ้นตัวนั้นดีกว่า patch นี้ก็เรียกว่าเป็น patch เอามาแบบคั่นเวลาเฉยๆของทีมงานนะครับก็เอาไว้เล่นขำๆเล่น challenge คุกกี้อะไรพวกนี้แต่ไม่แนะนำให้ปั้นสักตัวเลยนะครับ แวมไพร์เนี่ยอาจจะแบบว่าตีเอาวัตถุดิบ candy เอาไว้เล่น challenge คุกกี้ก็ได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้ปั้น นี่เชสช็อกโก้เราก็จะตายแล้วนะครับมันก็ตายช่วงประมาณนี้แหละนะครับเซอร์49แล้วก็พุ่งครั้งสุดท้ายนะครับด้วย skill ปึ๊บแต่ต้องบอกว่าเอ็มแลนด์นี้แต้มมันเฟ้อนะครับเราจบที่489ล้านนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับนี่ขนาดด่าแต้มเฟ้ออย่างแต้มน้อยขนาดนี้ <laughs> ผมถึงได้บอกว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เล่นยากด้วยนะครับแต่ถ้าไปเล่นในเบรกอาจจะ work ไว้เจอกันสวัสดีครับ